บทที่ ยี่สิบสี่ นี้เป็นการจัดการโมดูลที่ได้สร้างขึ้นไว้แล้วนะครับ ซึ่งมีรูปแบบหลายอย่างที่เราได้ลองลองกันมาแล้วล่ะ แต่ก็ลองมาสรุปตามนี้ก่อนนะครับ อันที่หนึ่ง พอมีพอมีโมดูลขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเป็นผู้สร้างเนี่ย ผู้สร้าง ผู้สร้างนี่ดูได้อย่างเงี้ยครับ ก็คือเนี่ยครับ แล้วก็ created by me เนี่ยครับ นี่คือผู้สร้าง การเป็นผู้สร้างนี้ก็คือสามารถที่จะสร้างได้ดุ้นๆแบบนี้ หรือว่าไป โคลน โคลนมาจาก โคลนมาจากที่ไหนบ้างนะครับ การโคลนสามารถทำแบบนี้ก็โคลนแบบแบบนี้นะครับ เนี่ย โคลน โคลนมาเลยก็คือได้ตัวโมดูลกับ setting นะครับ แต่ไม่ได้ตัวอื่นๆนะครับ ที่เป็นพวกฟอร์ม พวก widget EzFlow อะไรที่เป็นส่วนประกอบนะครับ แต่ได้ตัว setting ของมัน แต่ถ้าโคลนตรงนี้ได้ทั้งฟอร์มด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ EzFlow พวก programming อะไรต่างๆ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ Clone Reference ก็จะเป็นการโคลนเพื่อที่จะเอาไปใช้เฉยๆนะครับ แล้วก็สิทธิ์ของการสิทธิ์ของการแก้ไขก็จะเป็นอยู่ที่เจ้าของฟอร์ม แล้วก็การที่เจ้าของฟอร์มแก้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับแก้ด้วยถ้าเราโคลนแบบนี้นะครับ แต่โคลนแบบนี้คือขาดกันเลยนะครับ ก็คือต้นฉบับกับตัวใหม่นี่เป็นคนละคนละชุด คือปรับแก้ได้เอง แต่ว่าตัวฟอร์มถ้าหากยังใช้อันเดียวกันก็ยังเป็นใช้ร่วมกันนะครับ เช่น Electronic Medical Record ของโรงพยาบาลหนึ่ง ถ้าใช้ฟอร์ม Person ซึ่งเป็นทะเบียนผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ ที่ห้องบัตรเขาคีย์ ไม่ว่าจะ EMR ไหนก็ต้องใช้ฟอร์มเดียวกัน เพราะฉะนั้นการโคลนตรงนี้เอามาเป็นเพื่อการเปลี่ยนหน้าตาและก็จัดสิทธิ์ให้แต่ละแผนกเข้าถึงได้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนอฟอร์มบางส่วนก็จะต่างกันไปในแต่ละคลินิกนั่นแหละ หรือแต่ละโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์วิจัย อันนี้จะเป็นต้องดูนะครับ ถ้าฟอร์มเดียวกันกับฟอร์มโมดูลต้นฉบับก็ต้องก็ใช้เหมือนกันใช้ร่วมกัน เพียงแต่ว่าสิทธิ์ของการแก้ไขฟอร์มก็อยู่ที่ผู้สร้างฟอร์มเขาจะให้ไหมนะครับ โคลนมาได้ไหม แก้ไขได้ไหมพวกนี้ครับ คือทุกอย่างมันจะอยู่ที่ทั้งฟอร์มและก็ทั้งตัวโมดูลพวกสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการที่จะไปโคลนมาได้ backup สิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของโมดูลนะครับว่ามีสิทธิ์ backup backup เป็นเป็นไฟล์เพื่อที่จะเอาไว้ restore นะครับ อันนี้ backup with form ก็เป็นไฟล์ที่เขา zip มาเลยนะครับ อันนี้คร่าวๆเนี่ยนี่คือสิทธิ์ของในระดับผู้ผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างอยากดูก็คือเหมือนกันเนี่ยคลิกวิวก็คือเปิดดูเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ที่ทำไปเรื่องของ conditional form ก็คือเปิดใช้งาน เราเป็นผู้สร้างเราก็เข้าถึงได้หมดนะครับ คลิกตรงนี้แก้ไขอะไรได้หมด จะจะแชร์จะเซตจะแชร์นะครับ ให้ใครเห็นได้บ้างอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะให้เป็น module template ที่จะเอาไว้คำว่า module template เนี่ยพอคลิกสมมติคลิก yes นะครับ คลิก yes เนี่ยมันจะเอาไปไว้ที่ Public เหมือนกับ App Store นะครับ ที่คนอื่นสมาชิกของไซต์เนี่ยคนอื่นเขาสามารถที่จะมา get เอาได้นะครับอลองดูก็ได้ว่า process มันเป็นยังไงตอนตอนทำแบบนี้นะครับ อัปเดตตอนนี้ถ้าถ้าเข้าไปดูเนี่ย conditional F เนี่ยนะครับจะยังไม่ได้อยู่ที่ public นะครับ ยังไม่มาต่อให้มีอันเดียวกันไอคอนคล้ายกันก็ยังไม่ใช่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่มีสิทธิ์จะ approve ว่าเป็น public module ได้ก็ต้องเป็นแอดมินนะครับ สิทธิ์สูงสุด ไม่งั้นก็จะกลายเป็นระบบที่ control อะไรไม่ค่อยได้นะครับแอดมินเขาเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้ครับ เห็นตัวฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมานี้เนี่ยขอขอ approve เขาก็ไปคลิก approve ถ้าเขาคลิกอย่างนี้นะครับมันถึงจะมาที่ Public เพื่อให้ใครต่อใครเนี่ยครับมาแล้ว เพื่อให้ใครต่อใครมาคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ get เห็นไหมครับ เอาไปติดตั้งมันก็จะอยู่ที่ที่คนคนนั้นเขาเลย ลองดูเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ คุณ demo จะเห็นยังไง demo นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้เขาสร้างเองเนาะ เขาก็มาคลิกที่นี่ Public ใช่ไหมครับ ก็เห็น Conditional เนี่ยคลิกปุ๊บ คลิกคลิก get นะครับ เขามาคลิกตัว EzModule อีกทีหนึ่งเนี่ยเนี่ยครับ ก็คือเอามาใช้ได้ปุ๊บใช้ใช้ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเครื่องมือตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เอามาใช้อย่างเดียว นี่บังเอิญอยู่ที่สิทธิ์ของการให้สิทธิ์ของของการพวกฟอร์มนะครับ สิทธิ์เข้าถึงฟอร์มเข้าถึงข้อมูลอันนี้เห็นไหมครับ คือต่อให้สิทธิ์เข้าถึงเรื่องของเรื่องของโมดูลแล้วเนี่ยยังสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนะครับ ตอนนี้คือเพิ่มก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีในโรง <coughs> โรงพยาบาลหรือหรือโครงการนี้มีข้อมูลเขาก็จะเห็นนะครับ ถ้าสิทธิ์เห็นข้อมูล แต่ว่าคีย์อะไรไม่แค่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูไหมครับ คืออันนี้จะได้เกิดความเข้าใจนะครับ นี่คือผู้ใช้ธรรมดา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เจ้าของเจ้าของฟอร์มนะครับ ที่เป็นที่มาของโมดูลนี้ซึ่งได้แก่ ซี วี A ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สาม นี่แหละครับ เขาไปจัดสิทธิ์ logout เป็นในนามคนคนนั้นก่อนนะครับ เข้าไปจัดสิทธิ์ สิทธิ์ฟอร์มนะครับ สิทธิ์ฟอร์ม A double click เข้ามาก็จะอยู่ที่ Sharing นะครับ ก็ต้องเอาให้ครบนะครับ เห็นไหมยังเป็น private private อยู่ก็เลยใช้ไม่ได้ ก็จะต้องคลิก public เพราะว่าสิทธิ์ของการเข้าถึงโมดูลนั้นเนี่ย ถ้าหากเป็น Public Form เป็น Public ด้วยนี่นะครับ มันก็จะคำว่า Public นี่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ของเราที่ดูแลนี่แหละ หรือถ้าจำเพาะก็เป็น Demo ตรงนี้ไปเลย คนอื่นจะไม่ได้นะครับ Demo Test เนี่ยไปเลย ข้อมูลก็เข้าถึงแชร์แบบไหนเมื่อ Demo Test เข้ามานะครับ All Member นี่ก็ได้ แล้วก็ให้เขาแก้ไขได้ด้วยอย่างเงี้ยครับอลองดูผลที่เกิดนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาให้ครบก่อน ไม่งั้นทำไปแล้วก็ไปติดอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ แชร์ให้ demo นะครับ ต้อง ต้องทำแล้วก็ดูแบบนี้แหละครับ ถามกันว่าได้ไหมนะครับ คือยังไงก็ตามสิทธิ์ของการคีย์ข้อมูลถ้าคีย์เข้าได้เนี่ยเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะครับ คนคีย์ก็ต้องเห็นแต่ว่าข้อมูลส่วนอื่นล่ะก็ขึ้นอยู่กับการจัดสิทธิ์อีกว่าให้ Data Manager เห็นทุกคนนี่ครับ แต่คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลก็เห็นเฉพาะของเขาหรือเลือกได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ เนี่ยถ้าสมมติผมเป็นอย่างนี้ เราก็แชร์เรียบร้อยละคราวนี้ ตัว demo เข้าถ้าเข้ามาใหม่นะครับ demo ตอนนี้โมดูลที่เขาโคลนมา เขาเห็นแต่ว่าแก้ไขไม่ได้เห็นไหมครับ เพราะเราไม่ให้สิทธิ์แก้ไขทั้งหมดแก้ไขก็จะขึ้นอยู่กับ ของเขาเอง ตอนนี้คือป้อนได้แล้ว male เอา female แล้วกัน ปึ๊บ ต่อให้ตรงนี้เราโค้ดก็ไม่มีอะไรนะครับนะครับ ที่เข้ามาใหม่ เป็นตรงนี้ รอศูนย์สองอยู่นะครับ ถ้าคีย์เข้าไปก็จะได้ทันทีตะกี้เนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายคือ แชร์ให้ครบนั่นเองนะครับอ่ะไปต่อนะครับ ล็อกเอาท์แล้วก็ไปในนามของผู้สร้างอีกทีนึง โมดูลเนี่ย ในฐานะของผู้สร้างนอกเหนือจากที่จะจัดสิทธิ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือไปแชร์ เพื่อเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะ stop share เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่คือการแชร์ นอกนั้นเป็นการจัดการเช่นนะครับ ใส่ไอคอน เพื่อให้ ได้ อะไรที่สวยๆตรงใจนะครับ อาจจะเป็น อย่างนี้ก็ได้เป็นภาพนะครับ แล้วก็นี่เป็น propose ที่จะให้เป็นระบบโมดูล อันนี้ก็ ต้อง ได้รับอนุมัติจาก Super Admin นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนกับรายละเอียดที่จะให้มันไปแสดงเวลาเขาคลิก I นะครับ เดี๋ยวดูผลนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวนี้ ตัวอย่างเฉยๆหรอก เนี่ย นี่คือหน้าแรกที่เป็นการ เซตนะครับ general setting ดูผลก็ได้นะครับ เนี่ยผลก็จะปรากฏอย่างนี้ครับ ก็คือ ที่นี่ถ้าคลิก I เห็นไหมครับ มันก็จะมี detail ใส่ detail ใส่เราสามารถที่จะแปะพวกวิดีโอพวกอะไรได้หมดนะครับ เพราะมันเป็น เอช ที เอ็ม แอล editor นะครับ ถ้าผู้ใช้ discard ปุ๊บมันก็จะหลุดออกจากตัว ตัวหน้าที่ทำงานเลยนะครับ เหมือนกับ uninstall app แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้สร้างก็สามารถที่จะมาตะกี้ sharing แล้วนะครับ ครบละ Module Setting ก็จะเปลี่ยนพวกนี้ enable main menu ถ้าคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมจะมีแท็บ report ขึ้นมา ที่สามารถจะดูพวกนี้ในเชิงของดูตัวแปรอะไร คล้ายๆ dashboard นะครับ ยินดีไหมอย่างเงี้ยครับ submit เขาจะวิเคราะห์ให้เลยตามนี้นะครับ มีกราฟมีอะไรให้เลย display by name อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือตัว และตัว workbench ของเขาคือตัวนี้ report นะครับ เมนูตรงนี้ก็เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ จัดการลงไปได้อีกมาดู setting นะครับ แล้วก็ ตรงตรงเนี้ยตรงที่เป็นโมดูลไอ้นี่นี่นะครับ เราเรียกว่า ตัวนี้นะครับ เราเราเราคลิกตรงนี้ เราเรียกว่าเป็น widget ประเภท table form ใน table form ก็มีตัวพวกนี้ให้นะครับ grid view ก็คือตัว data เมื่อสักครู่นะครับ filter ก็มีตัวคัดกรองเมื่อสักครู่ อันนี้ total record พวกนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นตัวแปรที่แสดงนะครับ ว่ามีกี่เท่าไหร่ อยากปรับแก้นะครับ เช่นจำนวนข้อมูล อืม ก็ปรับแก้ตรงนี้นะครับ มีห้า record นะครับ มันนับให้ ฟิลเตอร์ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าถ้าเอาออกก็จะหายไปเลยนะครับ จะไม่มีนะครับ ลองดูก็ได้ อัปเดตเนี่ยครับ clean clean ถ้าบอกว่าไม่เอาตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นตัว เอาตัว widget ออกอ่าเนี่ยครับ ส่วนนี้คือส่วนของ Module Setting นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขั้นสูงแล้วนะครับ เป็น User Interface ที่นะครับ ใส่พวก JavaScript ที่จะให้มันแสดงผลให้มากกว่าเท่าที่มีนะครับ Advanced ขึ้น อันนี้คืออยู่ในส่วนของ widget ประเภท ประเภทที่อยู่ในนี้นะครับ คืออยู่นี้ก็คือซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาจัดการที่นี่นะครับ คราวนี้ตัวที่ตัวที่ Advanced ขึ้นกว่านั้นเนี่ย จะมาดูที่นี่นะครับ ดูที่นี่ แล้วก็พอเห็นตรงนี้มันเป็นแท็บ widget ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าถ้าจะเพิ่ม widget อะไรเนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้นี่นะครับ มันก็จะทำให้หน้าตรงนี้มีได้มากกว่า มีได้มากกว่าที่เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นการไม่ใช่ setup ธรรมดา จัดการธรรมดานะครับ เป็นการสร้างด้วยก็ขอขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ คือคลิกตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของ จัดการที่นี่นะครับ จัดการที่นี่เนี่ย ก็จะมีตามที่พูดนั่นแหละตรงวิวดู clone clone ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าทำให้ดูก็เนี่ยครับปึ๊บขึ้นมามันก็มาที่นี่เลย เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชื่อว่า อันนี้เป็นตัวต้นฉบับนะครับ อันนี้เป็นตัวโคลนเห็นไหมมีโคลนก่อน ซึ่งไปปรับแก้ได้นะครับ อิสระจากกันเลยแต่ว่าใช้ฟอร์มอันเดียวกันอยู่เห็นไหมครับ สิทธิ์อันเดียวกัน งั้นถ้าอีกอันนึงเราไปแชร์ให้กับ คนบางคน คนอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะแยกขาดจากคุณสมบัติของการแชร์ครับอันที่แล้วนะครับว่าอันนี้ อันนี้เห็นไหมอันนี้ no ไว้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ให้ฉันคนเดียวยกตัวอย่างนะครับ คนอื่นก็ไม่เห็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันแยกขาดจากกันสองอันนี้ แต่ว่าใช้ฟอร์มอันเดียวกัน สังเกตนะครับ ฟอร์มอันเดียวกันนี่ก็ฟอร์ม เอ ศูนย์ หนึ่ง เห็นไหม ถ้าอยากใช้ฟอร์มอื่นเราก็จะต้อง clone clone ฟอร์ม เอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วไปปรับแก้ ตอนนี้ปรับแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้สิทธิ์เป็นผู้ร่วมสร้างนะครับ แต่บังเอิญผมสร้างก็เลยปรับแก้ได้ เพราะถ้าอยากได้ โมดูลคล้ายกันหรอก แต่อยากปรับแก้ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ก็จะเป็นการ อันที่หนึ่งละ ขอสิทธิ์โคลนฟอร์มเหล่านี้นะครับ เราก็จะไป clone ฟอร์ม clone ฟอร์ม โคลนออกมาเสร็จใช่ไหม <coughs> Form Management นี่ครับ clone clone ออกมาเสร็จได้ฟอร์มสามฟอร์มนี้ เราก็อาจจะตั้งชื่อใหม่ แล้วก็ เพิ่มคำถามข้อนู่นนี่นั่นเข้าไป แล้วก็อย่าลืมไป setup พวกนี้ครับ พวกลิงก์เนี่ย พวก setup พวกนี้ ให้มันโยงกันจอยให้มันถูกว่างั้นเถอะ ไม่ใช่จอยไปไอ้เดิม พอเสร็จก็ ก็ ก็ ก็เอามาลิงก์กับที่นี่ใหม่เลยนะครับ เราเห็นร่องรอยอยู่นี่ แล้วก็มาจัดการที่นี่เลย เลือก ตรง นี้ให้ถูกไปฟอร์มใหม่ที่เราโคลนเข้ามาแก้นะครับ หลังจากนั้นก็มา add พวกนี้ add คอลัมน์พวกนี้ให้มันถูกซะ add ฟอร์มเพิ่มให้มันถูกซะ ก็ได้ตัวใหม่หมดจดเลย แต่ว่าเหมือนกับลอกการบ้านของของคนอื่นเขา นะครับ อันนี้ก็คือการจัดการในรูปแบบของ ของโคลนแล้วมาจัดการนะครับ เองในส่วนที่เหลือ เพราะการโคลนธรรมดามันได้แค่ ตัว setting ของตัวโมดูลแล้วก็ เอามาจัดสิทธิ์เฉยๆนะครับ ฟอร์มยังใช้ร่วมกันอยู่ อยากฟอร์มต่างต้องโคลนฟอร์มมานะครับ คราวนี้ รูปแบบที่ ให้สะดวกขึ้นโดยไม่ต้องไปโคลนแยกเนี่ยก็จะกลายเป็น โคลนแบบนี้นะครับ clone with forms คอยดูนะครับ clone with forms ก็จะเป็น เขาให้ตัว backup มาเลย backup นะครับ อันนี้ขายขยายละ backup ไฟล์ นะครับ เพื่อที่จะ ผมจะหา เอ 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 เอาเอาไฟล์ ตรงนี้ขึ้นต้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ค้นง่ายๆนะครับ เนี่ยพอโคลนมาได้นะ โคลนมาได้ทั้งฟอร์มทั้ง ทั้งโมดูลนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมชอบในลักษณะที่ว่าเวลาผมจะ backup โมดูลและ และฟอร์มไว้เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับ แต่ก็ได้แค่ฟอร์มนะครับ Data ไม่ได้ ถ้าอยากได้ Data ก็ต้องไป Backup Data นะครับ เรื่อง Backup Data นี่ก็จำเป็นนะ จำเป็นเพราะว่า มันจะ การันตีว่าข้อมูลเราไม่หายถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้พูดไปละ คราวนี้รูปแบบ ตอนนี้เรามีแค่นี้นะครับ เมื่อได้ตัว Backup มา เราก็จะต้องมา create นะครับ แล้วก็เอา backup ไฟล์นี้มาที่นี่เลยนะครับ ที่เราเอามาเมื่อสักครู่เนี่ย สิบ เอ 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 ดอท ซิป อยู่ไหนนะ เอ เอ อืม list ก่อน นะครับ เอ เอ ดอท ซิป เลือกมาเลยแล้วก็ คลิก create เลยครับ โคลนโคลนแล้วนะคันนี้ <laughs> เพื่อให้เพื่อให้เห็นอีกสองชั้น ได้ละนะครับเนี่ยครับ โคลนสองตัว แต่ไม่ใช่แค่ได้ตรงฟอร์มตรงไอ้ ตรงฟอร์มเข้ามานะครับ คือตอนนี้มันเอาฟอร์มใหม่นะ ฟอร์มชุดใหม่ ฟอร์มชุดใหม่เห็นไหม อันนี้โคลนมาให้เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับไปทำโคลนเองนะครับ โคลนฟอร์มเอง แต่ระบบนี้จะโคลนให้ เพราะฉะนั้นดู EzForm มันจะได้พวกนี้ขึ้นมาอัตโนมัติเลย ซึ่งปกติถ้าไม่ทำแบบนี้ ก็จะต้องขอเขาโคลนนะครับ เพราะฉะนั้นโมดูลไหนที่ ประสงค์จะแชร์ให้คน เอาไป setup ใหม่ได้เลย เขาต้องโคลนฟอร์มด้วยนะครับ ซึ่งใน EzForm ก็จะต้องอนุญาตให้โคลนนะครับ ใน EzForm เนี่ย จะต้องมีการ setting ตรง sharing เนี่ย allow to clone to clone ด้วยนะครับ ถึงจะ ให้ ผู้สนใจที่จะเอาโมดูลไป โคลนแบบนี้ได้เนี่ยสามารถทำได้นะครับ Clone Ref ก็จะเป็นระบบ ที่ maintain ตัวแม่นะครับ ผู้โคลนไปไม่สามารถแตะอะไรได้เลย อันนี้ก็เป็นการกำกับในเรื่องของความถูกต้องตามโปรโตคอลนะครับ ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ข้อมูลก็ใช้ร่วมกันได้ แต่ตัวอื่นไม่การันตีนะครับ อันนี้ก็ ตัดสินใจใช้เอา รูปแบบคล้ายกันนะครับ แต่ backup นี่จะเป็น มันเป็นออกมาเป็นไฟล์นะครับ แต่แต่ backup เนี่ยจะไม่ ไม่มีอะไรมีแต่ setting ของ ของ EzModule นะครับ ในขณะที่ตัว ตัวไอ ให้ดูก็ได้นะครับ ตัว เอ เอ เมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นการ มันเป็นการ set up date modify อ๋อดาวน์โหลด นะครับ ดับเบิลคลิกดูนะครับ มันได้มันได้ทั้ง EzForm ทุกอย่างแล้วก็ตัว EzModule แต่ว่า Backup เมื่อสักครู่เนี่ย Backup ได้ EzModule คือตัวล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ได้ตัว EzModule อย่างเดียวนะครับ อัปเดตก็เข้าไปแก้ไข ไม่มีอะไร Delete ก็คือลบทิ้งเลย ลบทิ้งเลย ลบทิ้งเลย นะครับ แล้วมันก็จะไปอยู่ที่ trash จากกู้คืนก็กลับมาได้นะครับ ครับ แล้วตัวแอดมินเขาก็จะสามารถลบตรงนี้ได้ จริงๆเราก็ได้นะ เนี่ยครับ ลบเลย นี่ลบหาย น่าจะคงไว้ นี่เพราะว่าเรื่องการลบนี้มีประเด็นอยู่ครับ ก็ policy เราจัดการได้แต่ตอนนี้เพื่อเซฟทุกคนไว้นะครับ เพราะบางทีมันจะไปเกี่ยวกับฟอร์มอื่น แต่ฟอร์มยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ก็จะต้องลบฟอร์มเลยถ้าเกิดว่ามันมารกเฉยๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า มันเป็นฟอร์มเปล่าๆที่เราเพิ่งโคลนมา ไม่กระทบอะไรก็อยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนใจก็ที่ trash นี่แหละนะครับ แต่อันนี้ลบอย่างถาวรได้ อันนี้ก็คือ permanent ลบแบบ permanent นะครับ นี่คือการจัดการโมดูลที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้าของจากการ โคลนมาแล้วก็ใช้ตรงนี้เพื่อจัดการ เป็นทั้งหมดของบทนี้ครับ